เราไม่สามารถควบคุมลมได้แต่เราสามารถปรับใบเรือได้ หัวข้อ เราไม่สามารถควบคุมลมได้ แต่เราสามารถปรับใบเรือได้ เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการปรับตัวในชีวิตหลายครั้งที่เราเผชิญกับอุปสรรคหรือสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกับลมที่พัดมาในทิศทางที่เราไม่สามารถกำหนดแต่ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับลมที่พัดมา หากแต่อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวอย่างไรให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ เนื้อหาบทนำ เริ่มต้นด้วยการเล่าถึงธรรมชาติของลม และใบเรือเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตลมเปรียบเสมือนสิ่งที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากการควบคุมของเราเช่นเหตุการณ์ภายนอกอุปสรรคหรือปัญหาส่วนใบเรือเปรียบเสมือนการตัดสินใจและการกระทำของเราซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ เราควบคุมลมไม่ได้ ในชีวิตมีหลายสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจ การเมืองสุขภาพหรือแม้แต่ความสัมพันธ์การต่อสู้กับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้นั้นสร้างความเหนื่อยล้าและความผิดหวัง ปรับใบเรือ การปรับตัวให้เหมาะสม เมื่อเผชิญกับปัญหาที่ไม่สามารถควบคุมได้เราควรปรับเปลี่ยนวิธีการมองและการกระทำของเราแทนที่จะพยายามต้านสิ่งที่เกินกำลังการเรียนรู้ที่จะปรับตัวเป็นทักษะสำคัญ เช่นการเปลี่ยนแผนการปรับเป้าหมายการฝึกความยืดหยุ่นทางจิตใจ ตัวอย่างการปรับใบเรือในชีวิตจริง เล่าเรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาปรับตัวไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่คาดคิด หรือนักกีฬาโอลิมปิกที่กลับมาประสบความสำเร็จหลังจากบาดเจ็บ ข้อคิดปิดท้าย การยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้และการเน้นที่การปรับตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายนั้น เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิตบางครั้งทางออกไม่ได้อยู่ที่การพยายามควบคุมทุกอย่างแต่อยู่ที่การเลือกวิธีการเดินทางให้ดีที่สุดตามสภาพที่เป็นอยู่ สรุปเราไม่สามารถควบคุมลมได้ แต่เราสามารถปรับใบเรือได้ สอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการปรับตัวและการยืดหยุ่นในชีวิตไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดการปรับใบเรือของเราจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้เสมออย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักเพื่อให้พวกเขาได้รับพลังบวกเช่นกัน